สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ มือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่เราจะมาทดลองเพาะต้นบอนด่างกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสมากเลยค่ะ เราก็จะทำตามกระแสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองดูเรามือใหม่ค่ะ ยังไม่เคยทำนะคะเพิ่งทำครั้งแรก ตรงนี้เราจะหาขุดได้ตามบ้านของเราเองนะคะ ตรงนี้เขาเรียกบอน ด่างกระดาษ หรืออีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขุดเอาหัวไป ซึ่งเราก็ขุดไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ หัวจะใหญ่เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ ใหญ่มากค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งสองสายพันธุ์จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็น ด่างอีเหนานะคะ ตรงนี้พอที่เราจะทราบชื่อนะคะ ตรงนี้หัวก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ แล้วอีก สายหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ไม่ทราบแน่ว่าชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปศึกษาดูก่อนค่ะ เราก็ขุดมาได้หนึ่งหัวน้อยๆนะคะ ซึ่งหายากค่ะตรงนี้ที่บ้านเราก็จะมีแต่ส่วนบอนตรงนี้จะมีเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการเพาะเลี้ยงยังไงนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะทำการทดลองเพาะดูนะคะ มันจะมี ถ้วยค่ะ ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยพลาสติก แล้วจะมีฝาเปิด แบบมีฝาเปิด ด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นทรายนี่เราจะต้องล้าง ด้วยน้ำจนใสนะคะ ให้น้ำมันใสล้างเอาฝุ่นเอาตะกอนเอาดินออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ขุยมะพร้าวนะคะ ซึ่งเราแช่น้ำไว้แล้ว1 คืนนะคะ ตรงนี้ที่เราจะต้องเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้หัวมาแล้วนะคะ ที่เราไปขูดมาแล้วต้นมันก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ ที่เราแยกเอาหัวมันมา ส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกต่อนะคะ จะเก็บไว้ก่อน ตัวนี้เดี๋ยวเราได้มาล้างเอาดินออก ก่อนนะคะ คือตรงนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการตัดรากออก ตัดเอารากมันออกค่ะ ตัดก่อนก็ได้ ได้ตรงนี้เราเอารากออกแล้วนะคะ เราก็จะทำการผ่าค่ะผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่งเลยค่ะ ให้ได้ชิ้นเล็กๆ ประมาณเซนหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราแอบดูนะคะ แอบศึกษาดูวิธีการเพาะ นะคะ เราก็จะได้เอามาทดลองทำดู สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ จะดูคลิปนี้เอาไว้เป็น ตัวอย่างก็ได้ เอาไว้เป็นเคสกรณีศึกษาก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะล้าง เอายางออกให้สะอาดนะคะ ตอนทำนี่บางคนที่แพ้ให้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าบอนมันจะมีความคันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นบอนนะคะ ล้างจนยางคันหายไปค่ะ จนยางคันสะอาดเลยค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตรงนี้นะคะ หัวบอนเอาไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะคะ สักประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวจากนั้นเราก็จะมาทำกันเพาะต่อนะคะเดี๋ยวผึ่งแดดไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใส่นะคะ เราจะเจาะรูตรงก้นนิดนึงนะคะ สักประมาณ2รูค่ะ เจาะรูหาอะไรเจาะก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ของเรา มีมีดค่ะ เราเอามีดมาเจาะมีดปลายแหลม นะคะ เจาะไว้เลยค่ะ2รู เจาะแล้วนะคะ วันนี้เราจะทดลองทำดูนะคะ จะเป็นทรายแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ทรายใส่เลยค่ะ
Oh no!
ให้น้ำเขาซึมออกก่อนนะคะ วางทิ้งไว้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ได้แล้วค่ะ2อัน ตอนนี้ตัวที่เราผึ่งไว้ ได้มาแล้วนะคะ วิธีการวางนะคะ ตัวทรายก่อนละกัน เอาตรงที่เป็นเนื้อขาวๆนะคะ เอาคว่ำหน้าลง ให้มันมุด อยู่กับทรายนะคะ ก็วางไว้ เพาะไว้แบบนี้เลยค่ะ เอาให้เนื้อ มันโดนทรายนะคะ หัวหนึ่งก็จะได้หลายต้นเหมือนกันนะคะ ถ้างอกมา ใส่เบียดๆกันอย่างนี้แหละค่ะ ไม่เป็นไร แต่ให้เนื้อมันโดนทราย แล้วเอาผิวเปียกภายนอกขึ้นข้างบนนะคะ ต่อไปเป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็จะวางไว้แบบนี้เลยค่ะ วางไว้เหมือนกัน เอาเนื้อ ลงข้างล่างนะคะ เอาผิวขึ้นข้างบน เราจะทดลองดูว่า ระหว่างสองแบบนี้ แบบไหนที่ให้การเจริญเติบโต ได้ดีกว่ากันนะคะ ตรงนี้ เรายังเหลืออยู่อีกครึ่งชิ้น ปกติบอนมัน ที่เราปลูกทิ้งๆไว้ปกติมันก็งอก ง่ายอยู่แล้วนะคะ แพร่ขยายได้ง่ายมากเลยค่ะ แต่นี่คือเป็นการ ทดลองทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ จริงๆปล่อยตามธรรมชาติก็จะแพร่ขยายออกได้ง่ายเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะปิด ปิด ปิด นี่ก็ปิด ปิด เดี๋ยวเราจะไปเก็บ เอาไว้ในที่ที่มีแสงรำไรนะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปเก็บเอาไว้ที่มีแสงรำไรนะคะ เดี๋ยว เราจะติดตามดูว่าผลของเรามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆสามารถ นำไปทดลองทำกันได้นะคะ แต่ตัวบอนนี่คือจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณ2 เดือนค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ